ก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืม
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กิ้งกิ้งอย่ากดเยอะเดี๋ยวเนื้อยุ่ย
เลย
คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญคนต่อไปนะ บอกได้เลยว่าเป็นพี่ใหญ่ นักแสดงเจ้าบทบาทของเรานะ จัดเต็มทุกอารมณ์ แต่ตอนนี้หลายคนบอกว่าผิวหน้าของผู้ชายอายุ หกสิบเจ็ดทำไมถึงดูดี และมีออร่ามากขนาดนี้ จากนี้ไปต้องเรียกพี่เท่านั้นครับ พี่หมูครับ สวัสดีครับ
พี่หมูสวัสดีค่ะพี่หมู
พี่หมูครับ
น้องหมิวเขาไม่อยากให้เรียกว่าท่านใช่ไหม
ครับผม
เรียกท่านเถอะ อายุได้แล้ว
<laughs> ท่านหมู
เออ
ไม่ได้ ต้องเรียกว่าพี่ค่ะเพราะว่าหน้าเนี่ยอ่อนเยาว์เหลือเกินค่ะพี่หมู
จริง
<laughs> ครับเรียกอะไรก็ได้ครับเรียกพี่หมูก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามอายุก็อย่างที่พีเคบอกนะครับ
อืม
หกสิบเจ็ดนะครับโอ้โหอายุขนาดนี้ถือว่าแก่แก่แล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ผิวหน้าได้มาแบบนี้ซึ่งเมื่อก่อนก็ไม่ใช่แบบนี้เลยนะ
หน้าใสมากอ่ะ
ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาหมูเคยปล่อยปละละเลยนะครับเรียกว่าไม่ใส่ใจกันแล้วกันนะครับหน้าก็พังยับเยินไม่ดูแลตัวเองเนี่ยเนี่ยหน้าเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ
อืม
ริ้วรอยยับเลยเห็นไหมครับเส้นหน้าผากใต้ตาตีนกานะครับหรือว่าร่องแก้มก็คือกลายเป็นร่องน้ำหมากไปแล้วนะครับสภาพแบบนี้เรียกว่าหน้าพังยับเยินแย่แล้วสง่าราศีไม่เหลือเลยนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ในวัยสักสี่สิบ ห้าสิบบวกบวกเนี่ยอย่างไรเนี่ยต้องเจอกับปัญหาผิวหน้าแบบนี้แน่ๆนะครับ
อืม
อืม
คำถามคือว่าเฮ้ยแล้วเราจะปล่อยให้ผิวหน้าเราโทรมไปแบบนี้เรื่อยๆเหรอฉะนั้นก็ต้องหาอะไรที่ดีที่สุดมาดูแลผิวหน้ากันดีไหมนะครับคนใกล้ตัวหมูเนี่ยนะครับก็คือคุณลูกสาวแล้วก็ภรรยานะครับก็บอกว่านี่เขาใช้ตัวนี้กันอยู่พ่อให้ใช้ดูนะครับนี่คือเซรั่ม Trylagina นะครับก็บอกว่าต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับลองเลยนะครับคุณผู้ชมช่วงแรกที่ใช้ก็รู้สึกได้เลยว่าหน้ามันเหมือนนุ่ม
อืม อืม
แล้วก็มีความชุ่มชื้น ชุ่มชื้นนะครับขอบอกว่านี่เป็นจุดเด่นของเซรั่ม Trylagina เลยนะครับก็ใช้ไปสักระยะหนึ่งต่อเนื่องนะครับทีนี้ผลลัพธ์มันตอบสนองต่อผิวหน้าเนี่ยดีมากๆเลยเพราะว่าเรื่องริ้วรอยที่เคยมีเหมือนอย่างในรูปเมื่อกี้นี้นะครับที่หน้าผากตีนกาใต้ตาที่เคยมีปัญหาค่อยๆแลดูเบาบางแล้วก็จางลงเรื่อยๆนะครับและเนี่ยครับคือผิวหน้าของอาหมูอายุหกสิบเจ็ดปีได้ผิวหน้าขนาดนี้
อื้อหือ
ก็ต้องบอกว่าพอใจมากๆเลยครับคุณผู้ชมและเชื่อว่าคุณผู้ชมนะครับก็เริ่มต้นนะครับดูแลผิวหน้าตอนนี้ยังทันเชื่อหมูนะครับ
นี่
วันนี้อ่ะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ขยับตัวแล้วมาคุยแซบวันเลขเบิ้ลวันนี้แปดเดือนแปดอ่ะ
ใช่ค่ะ
แปดเดือนแปดแหมวันนี้อารมณ์นะซื้อขายมันมีก็ต้องจัดโปรที่แซ่บที่สุดมาให้นะครับเอาง่ายๆนะครับโปรเนี้ยหมูพูดมาสี่ปีแล้ว ไม่เคยได้ขายกับเขาเลย
อืม
นะครับเพราะเป็นโปรที่เขาเป็นโปรเปิดตัวของคุณใหม่เจริญปุระเขานะครับวันนี้แปดเดือนแปดก็เลยจัดมาให้นะครับคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับต้องจองก่อนนะครับห้ามคิดเยอะเรื่องเงินยังไม่ต้องมาคุยกันนะครับเพราะเมื่อไหร่ค่อยจ่ายวันนี้เพียงแค่โทรมาจองสิทธิ์นะครับให้ทันก็พอวันนี้โทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือและ Trylagina นะครับเราเปิดให้สองร้อยสายวันนี้คุณผู้ชมได้เซรั่มหนึ่งกระปุกใหญ่นะครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับเฉพาะแปดเดือนแปดนะครับแล้วบวกเพิ่มให้นะครับอีกสองกระปุกใหญ่นะครับเป็นนี่สามกระปุกใหญ่เลยนะครับแล้วยังมีสเปรย์น้ำหอมนะครับฉีดตัวอีกนะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับราคาเต็มคือเกือบหมื่นนะครับแต่วันนี้จ่ายเพียง
โอ้โห
สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับก็เรียกว่าใช้กันไปยาวๆเลย สี่ห้า เดือนเราเฉลี่ยหารเป็นวันมาแล้วเนี่ยวันละไม่ถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โห
เนาะน่าใช้
สุดยอดสุด
คุ้มมาก
เนาะนะ
ยอดครับ
อะ
ซื้อเลยครับสั่งเลยนะครับส่งฟรีรูดบัตรได้เก็บเงินปลายทางได้สำคัญคือตอนนี้ต้องโทรมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโปรนี้อาหมูพูดมาเนี่ยนะครับไม่เคยเห็นเลยนะครับแค่แต่พูดไม่เคยเห็นนะครับปกติเขาให้แค่สองกระปุกใหญ่เท่านั้นแต่วันนี้ ได้ถึงสาม แต่เพียงเพิ่มเงินแค่ไม่กี่ร้อยนะครับ
จริงอะหมู
คุ้ม คุ้มไม่รู้จะคุ้มอย่างไรนะครับ
ใช่
ยังไม่พอนะครับวันนี้ยังเพิ่มสเปรย์น้ำหอมฉีดตัวไปให้อีกหนึ่งขวดเขาเป็นสเปรย์หอมนะครับเนี่ยกลิ่นพรีเมียมนะครับฉีดเนี่ยหอมมากนะครับ
หอมมุมฉีดมาไม่รู้กี่รอบแล้วมุมชอบ
นะครับ สำคัญคือว่ามีจำนวนจำกัดนะครับไม่จองคือพลาดนะครับโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือแหละ
ค่ะ
Trylagina นะครับสองร้อยสายตอนนี้สายไหลเข้ามาแล้วนะครับ
ใช่
เซรั่มครับ หนึ่งกระปุกใหญ่นะครับแถมอีกสองกระปุกใหญ่นะครับวันนี้พิเศษแปดเดือนแปดนะครับเป็นสามกระปุกเลยนะครับแล้วก็สเปรย์น้ำหอมฉีดตัวทั้งหมดเกือบหมื่นนะครับทั้งหมดเกือบหมื่นเท่านั้นเองนะครับแต่จ่ายเพียง สามพัน ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ใช้มา สี่ห้า ปีแล้วหมูนะครับสำหรับ Trylagina แนะนำใครไม่เคยให้เสียชื่อเพราะว่าใช้ดีจริงๆและในภาพนี้ก็จะเห็นว่าเป็นดาราตัวพ่อตัวแม่ทั้งหลายนะครับของวงการบันเทิงบ้านเรา
โอ้โห แต่ละคนไม่ธรรมดาค่ะ
แต่ละคนนะครับและล่าสุดเนี่ยเห็นนะฮะคุณใหม่เจริญปุระนะครับทุกคนใช้จริง ถึงกล้าพูดนะครับถ้าของไม่ดีจริงนะครับ Trylagina อยู่ไม่ได้มาถึงสิบห้าปีนะครับวันนี้เป็นโปรใหญ่ที่สุดนะครับตั้งแต่พูดมา เพียงเพิ่มเงินเพียงแค่ไม่กี่ร้อยบาทเองนะครับแต่ได้เซรั่มกระปุกใหญ่ถึงสามกระปุกเน้นเพิ่มแค่ไม่กี่ร้อยนะครับแต่ได้เซรั่มสามกระปุกใหญ่ๆเลยนะครับโปรนี้จัดมาให้ในแปดเดือนแปดวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆกลุ่มอังคารสดใสนะครับรีบจองเลยรีบจองเลยอังคารสดใส
อืม อ่ะเอาเอาหมูตอนนี้ทีมงานบอกว่าเหลือแค่ยี่สิบแปดสาย
ไม่ถึงแล้วด้วยนะครับใครยังไม่โทรต้องโทรแล้วเอาไงดี
ขออีกหน่อยไหม
เพิ่มสายให้สิคะอาหมูวันนี้แปดเดือนแปด
เอาหมูแปดทับแปดอ่ะ
แปดเดือนแปดเอ้าเพิ่มสายให้อีก
จริงๆ แปดร้อย
เพิ่มให้
แปดพัน แปด
เรา
ใจเย็น
หมื่น
เพิ่มให้
ใจเย็น
หนึ่งร้อยสายครับเรา
อ้าวเฮ้ยหนึ่งร้อยสายครับ
เป็นโปรใหญ่ครับมีให้แค่จำกัดนะครับโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ LINE add Trylagina นะครับเราเพิ่มให้แล้วนะครับหนึ่งร้อยสายเซรั่มนะครับทั้งหมดสามกระปุกใหญ่นะครับแล้วสเปรย์น้ำหอมนะครับฉีดตัวทั้งหมดเกือบหมื่นจ่ายเพียงแค่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับใช้ไปเลยเน้นเลยนะครับ สี่ห้า เดือนนะครับจุกๆเลยสามกระปุกใหญ่นะครับตกวันละไม่ถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับวันนี้เนี่ยนะครับเป็นโปรใหญ่ที่สุดตั้งแต่พูดมานะครับคุณผู้ชมครับ เพียงเพิ่มเงินไม่กี่ร้อยลองคิดนะครับเศรษฐศาสตร์ก็ได้หรือในแง่อะไรก็ได้นะครับแต่ได้เซรั่มกระปุกใหญ่มาถึงสามกระปุกนะครับมันคุ้มมันคุ้มนะครับโปรนี้จัดมาให้แปดเดือนแปดวันนี้เท่านั้นนะครับโปรเนี้ยปกติอาหมูไม่เคยพูดเลยนะครับพูดมาหลายปีแล้วเพราะปกติเนี่ยเขาให้แค่
อืม
สองกระปุกใหญ่เท่านั้นแต่ว่าวันนี้เราได้ถึงสามกระปุกนะครับเน้นนะครับเพิ่มเงินเพียงแค่ไม่กี่ร้อยนะครับ คุ้มไม่รู้จะคุ้มอย่างไรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือและ Trylagina นะครับตอนนี้สายเหลือน้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมเซ่รั่มหนึ่งกระปุกใหญ่นะครับวันนี้แปดเดือนแปดเราเพิ่มให้อีกสองกระปุกใหญ่แล้วก็สเปรย์น้ำหอมฉีดตัวทั้งหมดเกือบหมื่นจ่ายเพียงแค่
ใช
สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับส่งฟรีรูดบัตรได้เก็บเงินปลายทางก็ได้โทรมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดต้องรีบโทรนะครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดต้องรีบโทรตอนนี้เท่านั้นนะครับรีบโทรมาจองสิทธิ์นะครับทิ้งเบอร์ไว้ก่อนเดี๋ยวมีทีมงานโทรกลับนะครับโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือและ Trylagina นะครับรีบโทรเข้ามาตอนนี้นะครับเซรั่ม Trylagina หนึ่งกระปุกใหญ่ โปรนี้ไม่เคยมีนะครับแล้ววันนี้ยังได้อีกสองกระปุกใหญ่เพราะว่าวันนี้เป็นแปดเดือนแปดนะครับแล้วก็สเปรย์น้ำหอมนะครับฉีดตัวทั้งหมดเกือบหมื่นนะครับ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับราคาเต็มเนี่ยเกือบหมื่นนะครับแต่จ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทใช้ไปเลย สี่ห้า เดือนตกวันละไม่ถึงสามสิบ บาทโทรมาเลยครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับสายใกล้หมดแล้วครับต้องรีบโทรครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับสามกระปุกใหญ่นะครับสเปรย์น้ำหอมฉีดตัวทั้งหมดเกือบหมื่นจ่ายเพียง
รีบโทรเลยใช่
สามพันห้าร้อยบาทนะครับ
สุดยอด
ต้องโทรต้องโทรครับคุ้ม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 จริงๆครับ
คุ้มมากจริงๆเนี่ย
อ่ะแล้ววันนี้คุยแซ่บโชว์ขอบคุณท่านหมูด้วยนะครับที่ให้เกียรติ
ครับผม
ขอบคุณนะคะพี่
กับพวกเราท่านหมู
สวัสดีจ้ะน้องสวัสดีลูก
หมูขอบคุณค่ะนี่ไม่เรียกอาแล้วเรียกพี่ เพราะว่าหน้าเด็กมาก
เอาพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาเจอกับซอสอหมิวกันต่อครับผม
ดูคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้ว อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ